และที่ห้องประชุมเอกาทศรส 9 อาคารสิรินธรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมสิริลักษณ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมในพิธีรับมอบเครื่อง Oxygen High Flow พระราชทานจำนวน 10 เครื่อง เพิ่มเติมจากเดิมที่ได้รับพระราชทานไปแล้ว 10 เครื่อง รวมได้รับพระราชทานทั้งสิ้น 20 เครื่อง ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่อง Oxygen High Flow พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆแล้ว 607 เครื่องใน 94 โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3 โทรศัพท์ 024478585-8 หรือ 064-239-1868 หรือ 064-112-9674